สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabby t e l l a 2 กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องร้อยเล่ห์แค้นรักใน EP ที่ 19-20 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ หมิงอวี่ตกใจมากที่หวานอี้กล้าตบเขา ลูกค้าที่อยู่ในร้านต่างพากันถ่ายคลิปวิดีโอของพวกเขาไว้ นินทาหมิงอวี่กันอย่างสนุกปาก หมิงอวี่ยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่ถามว่าถ่ายอะไรกัน ความตกต่ำที่กำลังเผชิญทำให้หมิงอวี่ตัดสินใจทำเรื่องเลวร้าย ในเวลาต่อมาเขาได้ลักพาตัวหวานอี้มายังหอคอยแห่งหนึ่ง เมื่อหวานอี้ฟื้น พื้นเบื้องล่างที่เธออยู่ถูกปูด้วยกระจก ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกอันตราย สร้างความตื่นกลัวให้หวานอี้ไม่น้อย เธอพูดกับหมิงอวี่ว่า เขาลักพาตัวเธอมาแบบนี้มันผิดกฎหมายนะ สิ่งที่เขาทำไม่ต่างกับที่จี้เหยาทำกับเธอ หมิงอวี่กลับตอบว่า เขาจะไปมีจุดจบเดียวกันกับจี้เหยาได้ยังไง เขาจะให้โอกาสเธออีกครั้ง กลับมาคบกับเขาสร้างบริษัทยักษ์ใหญ่ด้วยกัน หรือไม่งั้นก็ตายตายไปซะ หวานอี้ตอบเขาว่า ถ้าสุดท้ายแล้วจุดจบจะเป็นแบบนี้ เธอขอยอมตายดีกว่า หมิงอวี่จึงจะทำให้เธอสมดังปรารถนา เขากำลังจะใช้อีเตอร์เจาะพื้นกระจกให้หวานอี้ตกลงไปจากหอคอย แต่เหยียนเจียมาช่วยหวานอี้ไว้ได้ทัน เขากระโจนเข้าใส่หมิงอวี่ผลักอีกฝ่ายจนหัวกระแทกเสา จากนั้นรีบพาหวานอี้หนีไป วันเวลาผ่านไป หวานอี้ยังคงเป็นราชินีแห่งวงการบันเทิงเช่นเดิม วันนี้เธอมารับรางวัลที่งานแห่งหนึ่ง หวานอี้บอกเหยียนเจียว่า พอเธอแสดงเรื่องสุดท้ายจบแล้ว เธอจะไม่แสดงละครอีก เหยียนเจียสนับสนุนเธอ พี่เฟยแอบได้ยินเรื่องนี้ เธอมีท่าทีไม่พอใจความคิดของหวานอี้ พี่เฟยขู่ฆ่าตัวตาย เธอไม่อยากให้หวานอี้เลิกเป็นนักแสดง พี่เฟยล่อหวานอี้มาที่ชั้นดาดฟ้า บอกหวานอี้ว่า เธอจะกระโดดลงไปเดี๋ยวนี้ หากไม่มีหวานอี้ ชีวิตเธอก็เท่ากับล้มเหลว หวานอี้ควรนึกถึงเธอบ้าง คิดอยากจะเลิกก็เลิก ไม่รู้สึกผิดต่อคำสัญญาที่เคยให้ไว้ด้วยกันหรือไง หวานอี้บอกว่า เธอผ่านอะไรมาเยอะแล้ว เธอรู้สึกว่าใช้ชีวิตอยู่ในสายตาคนอื่นมาตลอด ตอนนี้เธออยากทิ้งทุกอย่างแล้วกลับไปเป็นตัวของตัวเอง พี่เฟยจึงตัดพ้อ หรืออยู่กับพี่เฟยแล้วไม่ดี หวานอี้ตอบว่า พี่เฟยเองก็ควรมีชีวิตเป็นของตัวเองได้แล้ว ต่อให้เธอเลิกแสดง พวกเราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีกันต่อไป พี่เฟยไม่ฟังคำทัดทานของหวานอี้ คิดจะกระโดดลงไปเดี๋ยวนี้ ไม่นานจากนั้น เสียงคัดจากผู้กำกับก็ดังขึ้น หวานอี้กับพี่เฟยกำลังแสดงละครกันอยู่นั่นเอง ซีนนี้เป็นซีนปิดกล้องของละครเรื่องนี้ ดอกไม้ถูกนำมามอบให้หวานอี้ แสดงความยินดีกับการปิดกล้องของเธอ เยียนเจียได้เดินมาหาหวานอี้พร้อมแหวนวงหนึ่ง เขาบอกเธอว่าเขาไม่ค่อยสันทัดเรื่องโรแมนติก แต่การได้พบกับเธอทำให้ชีวิตของเขามีความหมายมากขึ้น เยียนเจียคุกเข่าขอหวานอี้แต่งงานต่อหน้าทุกคน สร้างความตกใจให้หวานอี้เป็นอย่างมาก และเธอก็ได้ตอบตกลงแต่งงานกับเขา ท่ามกลางความดีใจของทุกคนที่มาเชียร์ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยซีรีส์เรื่องร้อยเล่ห์แค้นรัก หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า